เปรียบเทียบสเปคจากโลกอนาคตวันนี้เป็นคิวของ iPhone สิบสอง ปะทะ iPhone สิบห้า ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นการเปรียบเทียบสเปคจากโลกอนาคตอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคลิปที่เหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้ iPhone สิบสอง อยู่ แล้วกำลังลังเลว่าจะเปลี่ยนไปใช้ iPhone สิบห้า ดีหรือเปล่า หรือว่าใครที่กำลังลังเลนะคะ ว่าจะซื้อ iPhone สิบสอง ดีหรือว่า iPhone สิบห้า ดีเนี่ย คลิปนี้น่าจะเป็นตัวช่วยให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยระหว่าง iPhone สิบสอง กับ iPhone สิบห้า ไปรุ่นไหนดีนะคะ เราไปเริ่มดูเปรียบเทียบในแต่ละด้านกันก่อนดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ในส่วนของหน้าจอการแสดงผลและการดีไซน์นะคะ สองส่วนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า สอง รุ่นนะคะ ระหว่าง iPhone สิบสอง กับ สิบห้า มีความแตกต่างกันน้อยมากๆค่ะ เริ่มกันที่ iPhone สิบสอง นะคะ ตัวนี้เนี่ยขอบของเขาจะเป็นขอบนะคะที่มีความหนามากกว่าตัว iPhone สิบห้า และอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือตัวของ iPhone สิบสอง เนี่ยตัวขอบของหน้าจอนะคะ ในการใช้งานเนี่ยเขายังมีขอบที่หนากว่าตัวของ iPhone สิบห้า ค่ะตัวของ Dynamic Island นะคะ ก็จะมีเพียงแค่เฉพาะ iPhone สิบห้า เท่านั้น iPhone สิบสอง ยังไม่มีในส่วนของ Dynamic Island มาให้กับเพื่อนๆได้ใช้งานกันนะคะ ในด้านของหน้าจออื่นๆนะคะ คุณสมบัติของหน้าจอเนี่ย สองรุ่นนี้แทบจะเทียบเท่ากันได้เหมือนกันเด๊ะๆเลยค่ะ ในส่วนของหน้าจอที่ให้มาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือหน้าจอที่เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ตัวหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะคะ คุณสมบัติของหน้าจอรองรับขอบเขตสีแบบกว้าง พี สาม ได้เหมือนกันทั้งสองรุ่น และตัวหน้าจอยังเป็นหน้าจอแบบ Two Tone เหมือนกันค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่สองรุ่นนี้มีเหมือนกันก็คือในส่วนของการป้องกันน้ำและฝุ่นค่ะ ที่ทั้งสองรุ่นนี้ให้ ไอ พี หกสิบแปด มาเท่ากันทั้งสองรุ่นนะคะ ถัดมานะคะหลังจากนี้จะเป็นส่วนที่แตกต่างกันทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ตัวชิปเซ็ตนะคะ iPhone สิบสอง เนี่ยจะได้ชิปเซ็ตที่เป็น เอ สิบสี่ Bionic ค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ ซี พี ยู เป็นแบบ หก core จี พี ยู เป็นแบบ สี่ core และ Neural Engine แบบ สิบหก core ค่ะส่วนตัวของ iPhone สิบห้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้ชิปเซ็ตที่เป็น เอ สิบหก Bionic ตัวนี้น่าจะมีการปรับปรุงภายในนะคะ ซึ่งทำให้ตัวนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะคะ ตัวของ จี พี ยู เป็นแบบ หก core ซี พี ยู เป็นแบบ หก core แล้วก็ Neural Engine เป็นแบบ สิบหก core ค่ะ สำหรับในเรื่องของกล้องนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือให้กล้องหลังเป็นกล้องหลังคู่เหมือนกันทั้งสองรุ่นค่ะ แตกต่างกันอยู่ที่ความละเอียดของกล้องหลักนะคะ มาเริ่มกันที่ iPhone สิบสอง ก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลักนะคะที่เป็นกล้อง wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหก ค่ะ ส่วนกล้องรองนะคะ เป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับ f อยู่ที่ สองจุดสี่ ค่ะ ส่วน iPhone สิบห้า นะคะ คาดว่าจะให้กล้องหลักที่เป็นกล้อง wide ความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ส่วนตัวกล้องรองนะคะ เป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียดยังคงอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ มาพร้อมกับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ค่ะ โดยที่ในส่วนของการถ่ายภาพนะคะ ทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันที่ในส่วนของเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ในการถ่ายภาพค่ะ iPhone สิบสอง นะคะจะให้เทคโนโลยีที่เป็น Deep Fusion นะคะมาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพเพียงแค่เทคโนโลยีเดียว รวมทั้งนะคะในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ยังไม่รองรับในส่วนของโหมดภาพยนตร์แล้วก็ Action Mode ด้วยค่ะ ส่วน iPhone สิบห้า นะคะจะใส่เทคโนโลยีนะคะที่เป็นตัวของ Photonic Engine แล้วก็ Deep Fusion มาให้เราใช้งานในด้านของการถ่ายภาพด้วยนะคะ ทั้ง สอง อย่างเลย ส่วน iPhone สิบห้า นะคะจะใส่เทคโนโลยีในการถ่ายภาพนะคะที่เป็นตัวของ Photonic Engine พร้อมทั้งยังมีการใช้งานนะคะที่เป็น Deep Fusion มาให้ใช้งานในด้านของการถ่ายภาพอยู่ ในด้านของการถ่ายวิดีโอก็มีความโดดเด่นมากกว่านะคะ เพราะว่าตัวของ iPhone สิบห้า เนี่ยก็น่าจะยังใช้งานนะคะ ตัวของการถ่ายวิดีโอด้วย Action Mode แล้วก็ยังสามารถใช้งานในการถ่ายวิดีโอแบบโหมดภาพยนตร์ได้อยู่ค่ะ ส่วนกล้องหน้าของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ให้สเปคมาเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหน้าที่เป็นกล้อง True Depth นะคะ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันทั้งสองรุ่นค่ะ แตกต่างกันที่เทคโนโลยีที่ใส่มาให้ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพที่ทั้งสองรุ่นนี้มีแตกต่างกันนะคะ โดยที่ในส่วนของ iPhone สิบห้า เนี่ยเขาจะสามารถใช้งานนะคะ Photonic Engine ในการถ่ายภาพด้วยกล้องหน้าได้ แล้วก็ยังรองรับการถ่ายวิดีโอด้วยโหมดภาพยนตร์ในกล้องหน้าได้ค่ะ ซึ่งสองส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่ iPhone สิบสอง ทำไม่ได้ค่ะ ในด้านของระบบความปลอดภัยกันบ้างนะคะ ตัวของ iPhone สิบสอง เนี่ยเขาจะมีโหมดนะคะที่เป็น เอส โอ เอส ฉุกเฉินนะคะมาให้เราได้ใช้งานกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวของ iPhone สิบห้า นะคะ นอกจาก เอส โอ เอส ฉุกเฉินแล้ว เขายังจะมี Car Crash Detection นะคะเข้ามาช่วยในเรื่องของความปลอดภัยให้กับเราด้วยค่ะ ส่วนการรองรับนะคะทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth เนี่ยด้านของ Wi-Fi iPhone สิบสอง และ iPhone สิบห้า รองรับ Wi-Fi อยู่ที่ Wi-Fi หก เท่ากันทั้งคู่ค่ะ แตกต่างกันที่ในส่วนของการรองรับ Bluetooth นะคะ iPhone สิบสอง จะรองรับ Bluetooth อยู่ที่ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็น iPhone สิบห้า เนี่ยคาดว่าจะรองรับ Bluetooth อยู่ที่ Bluetooth ห้าจุดสาม และสิ่งที่แตกต่างกันอีกหนึ่งอย่างนะคะของทั้งสองรุ่นนี้ก็คือในส่วนของขนาดความจุเริ่มต้นนั่นเองค่ะ ทั้งสองรุ่นจะมีขนาดความจุให้เราได้เลือกใช้งานกันทั้งหมด สาม ขนาดเหมือนกันทั้งสองรุ่นนะคะ แต่ว่าตัวของ iPhone สิบสอง ขนาดความจุเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ แต่ภาพมาที่ตัวของ iPhone สิบห้า นะคะ ขนาดความจุเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกค่ะ และหัวข้อสุดท้ายที่เราจะเปรียบเทียบกันวันนี้ก็คือแบตเตอรี่นะคะ iPhone สิบสอง ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ค่ะ ตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งานการดูวิดีโอนะคะ ได้ยาวนานอยู่ที่ สิบเจ็ด ชั่วโมง โดยที่พอร์ตการเชื่อมต่อของ iPhone สิบสอง เนี่ยยังเป็นพอร์ต Lightning อยู่ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวของ iPhone สิบห้า นะคะ คาดว่าจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิแอมป์ตัวนี้คาดว่าจะใช้งานการดูวิดีโอได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเนี่ยสูงสุด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลย โดยที่พอร์ตการเชื่อมต่อก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นพอร์ต Type C สองจุดศูนย์ ค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เราดูสเปคเทียบกันแล้วทั้งสองตัวเรียบร้อยเรามาดูในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่าค่ะตัวของ iPhone สิบสอง นะคะราคาความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก ราคาเริ่มต้นของเขานะคะจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าหากว่าเมื่อ iPhone สิบห้า เปิดตัวแล้วนะคะก็คาดว่าราคาเนี่ยก็จะตกลงไปนะคะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณค่ะทีนี้หลายๆคนนะคะอาจจะสนใจถ้าหากว่าใครมี iPhone สิบสอง อยู่แล้วนะคะจะนำไปขายต่อหรือว่าจะซื้อต่อมือสองนะคะ iPhone สิบสอง ราคาจะอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่นะคะคาดว่าราคานะคะก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะไปจนถึงประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะและตัวของ iPhone สิบห้า นะคะราคาคาดการณ์นะคะความจุเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะก็คาดว่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ จากที่เรานะคะเปรียบเทียบสเปคกันมาก่อนหน้านี้เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าสิ่งที่ iPhone สิบสอง และ สิบห้า แตกต่างกันเนี่ยน้อยที่สุดก็คือในเรื่องของหน้าจอค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหน้าจอที่เตยนำสเปคมาเปรียบเทียบกันเนี่ยเป็นเพียงข้อมูลนะคะที่มีตัวของ iPhone สิบห้า เป็นจุดตั้งต้นรายละเอียดอื่นๆนะคะอย่างเช่นความสว่างหน้าจอเนี่ยตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่นอนก็คืออย่างความสว่างของหน้าจอมีความแตกต่างกันแน่นอนอันนี้ก็ต้องมารอดูวันที่ iPhone สิบห้า เปิดตัวกันอีกทีนะคะนอกนั้นเนี่ยในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในด้านของชิปเซตนะคะตัวกล้องหน้าตัวกล้องหลังนะคะหรือว่าจะเป็นในด้านของขนาดความจุนะคะการใช้งานประสิทธิภาพโดยทั่วไปเนี่ยทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ iPhone สิบสอง นะคะได้ชิปเซตเป็น เอ สิบสี่ Bionic ส่วน iPhone สิบห้า นะคะได้เป็นชิป เอ สิบหก Bionic นะคะสองตัวนี้นะคะต่างเจนกันถึงสองเจนด้วยการทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยก็แตกต่างกันด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะเน้นเครื่องที่มีความเร็วความแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็ชอบในด้านของการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยลงทุนเปลี่ยนมาเป็น iPhone สิบห้า เนี่ยก็จะเหมาะสมมากกว่าการที่ลงไปเล่น iPhone สิบสอง ค่ะเพราะว่าจะได้ทั้งในเรื่องของตัวกล้องนะคะที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังได้นะคะเทคโนโลยีในการถ่ายภาพใหม่ๆนะคะให้เราถ่ายภาพเนี่ยได้สนุกมากยิ่งขึ้นรวมทั้งในเรื่องของการถ่ายวิดีโอด้วยนั่นเองและขนาดความจุที่มีให้เลือกใน iPhone สิบห้า เนี่ยก็มีมากกว่านะคะซึ่งในปัจจุบันนะคะปี สองพันยี่สิบสาม นี้ถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะใช้มือถือในระยะยาวนะคะมากกว่า สองถึงสาม ปีขึ้นไปเนี่ยขนาดความจุที่เหมาะสมนะคะก็คือขนาดความจุตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิกขึ้นไปหรือว่านะคะจะใช้งานยาวๆเลยจริงๆเนี่ยห้าร้อยสิบสอง กิกนะคะก็จะเหมาะสมที่สุดนั่นเองซึ่งตัวของ iPhone สิบห้า เนี่ยก็มีขนาดความจุให้เลือกนะคะสูงถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ iPhone สิบห้า เนี่ยก็จะดูมีเครดิตดีมากกว่านะคะในการที่จะใช้ต่อในระยะยาวค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถือ iPhone สิบสอง อยู่นะคะ ถ้าถามว่าระหว่าง iPhone สิบห้า ซื้อเลยตอนนี้ดีไหม หรือว่าจะย้ายไปรอ iPhone สิบหก ดีนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจะเป็นเวลาสุดท้ายที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ในการที่จะขาย iPhone สิบสอง ของเราในมือ แล้วก็ไปซื้อ iPhone สิบห้า นะคะ ที่ดีมากกว่า แล้วก็เจ็บตัวน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้ iPhone สิบสอง อยู่ก็แนะนำให้เปลี่ยนนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะไม่ได้ต้องการจะใช้เอง จะซื้อไปให้คนที่บ้านใช้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องสำรอง จริงๆแล้วเนี่ยระหว่าง iPhone สิบสอง กับ สิบห้า นะคะ การจะใช้โทรศัพท์มือถือสักเครื่องเนี่ยระยะเวลาที่ควรจะใช้จริงๆก็อยู่ที่ประมาณ สอง ปีครึ่งถึง สาม ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเป็นเครื่องสำรองนะคะ อยากจะประหยัดงบ iPhone สิบสอง ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานในด้านของการถ่ายภาพหรือวิดีโอมากนักนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยในด้านของเทคโนโลยีการใช้งานความเร็วแรงของชิปยังถือว่าดีอยู่นะคะ แล้วก็ยังสามารถอัปเดต โอ เอส เนี่ยได้สูงสุดอีก สาม ปีด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นระยะที่พอดีนะคะ กับการจะเปลี่ยนโทรศัพท์ในอีก สาม ปีข้างหน้าพอดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับการเปรียบเทียบสเปคจากโลกอนาคตระหว่าง iPhone สิบสอง และ iPhone สิบห้า นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสเปคของ iPhone สิบห้า ยังเป็นข่าวลือทั้งหมดอยู่นะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันจริงๆว่าตัวของสเปคจริงๆ iPhone สิบห้า เนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ซึ่งอีกไม่นานนี้ก็จะเปิดตัวแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นี่เอง ถ้าหากว่าเปิดตัวแล้วเดี๋ยวเตยจะมารีบทำคลิปนะคะ สรุปนะคะทุกอย่างให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันค่ะถ้าหากว่าก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะ หรือว่าใครอยากจะคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ